สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับบ้านสวนออนซอนนะครับเช่นเคยนะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานพอสมควรนะครับก็ใช้เวลาในการสร้างกระต๊อบตัวนี้อยู่นะครับ จะเป็นกระต๊อบนะครับซึ่งเอาไว้นะครับเฝ้านะครับเห็ดระโงกเหลืองนะครับเพราะตอนนี้ขยับออกมาจากตรงด้านหลังนะครับเพราะว่าจะต้องเฝ้าสองสวนนะครับอีกสวนหนึ่งก็เป็นของสวนของน้องสาวภรรยาของผมเองนะครับตอนนี้เขาก็เริ่มมีเห็ดออกบ้างแล้วนะครับ ใบหนาเกินไปนะครับแล้วก็เป็นพุ่มเกินไปนะครับแสงแดดไม่สามารถนะครับ ลงถึงโคนต้นได้นะครับก็มีการทำการครับ ตัดแต่งนะครับเลาะกิ่งครับตัดแต่งเลาะกิ่งอันนี้ครับนี่นะฮะเลาะกิ่งไว้นะครับ นี่ครับพอเลาะกิ่งเพราะว่าในใบของยางนานะครับ มันจะมีเชื้อเห็ดนะครับชื่อเอสโตลาคอไมล่าอยู่ในนั้นนะครับซึ่งนะครับอันนี้อธิบายก่อนเลยว่าในการปลูกยางนาถึงแม้นะครับว่าเราจะไม่มีการลงเชื้อเห็ดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็สามารถมีเห็ดระโงกออกได้นะครับท่านพี่น้องนะครับก็เลยมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องรับทราบนะครับ ท่านพี่น้องอาจจะบอกว่าแล้วออกได้ยังไงออกเพราะอะไรในเมื่อมันไม่มีเชื้อนะครับก็เลยอธิบายกับพี่น้องว่าอย่างนี้เลยก็คือสามารถออกได้ครับ เนื่องจากใบยางนานะครับ มีเชื้อเห็ดอย่างที่ผมว่าไปข้างต้นแล้วนะครับก็คือชื่อเต็มนะครับเอสโตลาคอไมล่านะครับ เชื้อเห็ดตัวนี้ก็คือเชื้อเห็ดระโงกครับเป็นเชื้อเห็ดดีนะครับเขาจะมีการอาศัยนะครับเกาะกับรากของต้นยางนานะครับ แต่ ถ้าเราไม่ใส่เชื้อเห็ดนะครับ ต้นยางนาทุกต้นออกแน่นอนครับแต่จะออกอายุเท่าไหร่4ปี5ปี6ปี นะครับ แต่ถ้าเราใส่เชื้อเห็ดตั้งแต่เริ่มเพาะปลูกเริ่มต้นเลยอันนี้ค่อนข้างแน่นอนครับเพราะว่าเรามีเชื้อเห็ดมาอยู่แล้วนะครับ ก็คือจะออกนะครับไม่เกิน3ปีครึ่งนะครับสำหรับ ต้นกล้าที่ใส่เชื้อเห็ดยางนาแล้วนะครับคือออกแน่นอน 100% ครับผมไม่เกิน3ปีครึ่ง ถ้าพื้นที่ไหนอุดมสมบูรณ์ก็อาจอยู่ที่2ปีครึ่งถึง3ปีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ส่วน ในใบของยางนานั้นนะครับที่เน่าอยู่เนี่ยครับที่เป็น ปุ๋ยให้เราอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดเขามีการหมักหมมนะครับแล้วสะสมได้ที่เกิดการย่อยสลายได้เต็มที่เชื้อเห็ดลาคอไมล่าถึงจะเดินทางลงไปในรากซึ่งมันจะใช้ระยะเวลานานกับ กว่าการที่เราฝังเชื้อลงไปในรากของต้นกล้าตั้งแต่น้อยๆ นี่คือสาเหตุที่ทำให้ ต้นยางนาของบางท่านที่ไม่มีการใส่เชื้อเห็ดเลย แล้วก็มีการสอบถามขึ้นมาว่าทำไม4ปีแล้ว5ปีแล้วถึงยังไม่ออก ก็คือกรณีนี้แหละครับก็คือเชื้อเห็ดมันยังไม่สามารถเดินทางไปเกาะที่โคนต้นของรากได้นะครับ ซึ่งเชื้อเห็ดตัวเนี้ยลาคอเมล่าเนี่ยมันจะเป็นการเกื้อกูลกันระหว่างต้นยางกับเชื้อเห็ด ต้นยางได้ประโยชน์ยังไงถ้าเชื้อเห็ดตัวนี้ไปเกาะที่รากยางแล้ว ถ้าเชื้อราตัวไหนไม่ดีแล้วมาเกาะตามรากเชื้อเห็ดตัวเนี้ยลาคอเมล่าตัวเนี้ยก็จะไปทำการกินเชื้อราที่ไม่ดีนะครับก็เป็นการเกื้อกูลทำให้ต้นยางโตเร็วขึ้น แล้วก็เจ้าเชื้อเห็ดก็อาศัย การเจริญเติบโตของรากนะครับ ก็ขยายเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพอถึงเวลาครบปี ที่ฝนตกนะครับอุณหภูมิความชื้นได้เขาก็จะออกมาก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เชื้อเห็ดเนี่ยออกกระจัดกระจายบริเวณรอบต้นนะครับซึ่งถ้าเกาะติดตามรากแล้วเนี่ยยังไงออกแน่นอนครับ 100% ครับผม อันนี้คือเอามาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเข้าใจก่อนเผื่อบางท่านไม่เข้าใจว่าเอ๊ะของฉันก็ไม่ได้ลงเชื้อเห็ดมันจะออกให้ไหมนะออกครับ แต่คำตอบคือออกกี่ปีนะครับแต่ออกแน่นอนบางคนอาจจะใช้ระยะเวลาถึง6ปีนะครับผมแต่ถ้าเรามีการลงเชื้อลงไปในรากให้เขาทำปฏิกิริยาแล้วเกิดเชื้อเห็ดได้เร็วขึ้นมันก็จะทำให้เห็ดเกิดได้เร็วขึ้นนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้อ้างอิงจากวิชาการของใครนะครับก็คือจากประสบการณ์ของการที่ผมปลูกต้นยางนามาแล้วทั้งสิ้นนะครับ วันที่8สิงหานะครับก็คือ8ปีเต็มนะครับผมก็เก็บสะสมประสบการณ์จากที่เราทำทดลองเองนะครับ ทีนี้ ผมจะพาไปดูนะครับจะพาไปดูที่ผมปลูกเริ่มปลูกใหม่นะครับแล้วมีการลงเชื้อนะครับ3เด้งนะครับ3เด้งเด้งที่1คือผมนำน้ำเชื้อราดลงไปในต้นกล้าโดยตรง step ที่1 step ที่2เอาดอกสด ใส่บริเวณโคนต้นในถุงต้นกล้า step ที่3คือการปลูกผมมีการหงายดอกสดแล้วก็นำต้นยางนะครับต้นกล้าต้นยางเนี่ยลงไปปลูกโดยเอาทับกับสปอร์เชื้อเห็ดเลยก็จะเป็น3เด้งตัวนี้ผมก็กำลังทดลองอยู่นะครับว่ามันจะออกภายในกี่ปีนะครับครับสูตรคูณ3ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างล่างนะครับเดี๋ยวขอไปหยิบตลับเมตรแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ นะครับ ผมได้ตลับเมตรมาแล้วนะครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้องตลับเมตรนะครับ ส่วนกองของใบยางนานั้นนะครับ อันนี้ฮะก็คือจะเก็บไว้นะครับ เอาไปลงแปลงใหม่นะครับ ที่เพิ่งเริ่มปลูก ทีนี้แปลงใหม่ที่เริ่มปลูกครับ ก็ประสบปัญหาครับ เพราะว่า10 วันมาเนี้ยครับ ประมาณ10 กว่าวันแล้วครับ คือฝนตกนะครับ ทั้งวันเลยครับ ตกปล่อยๆทั้งวันเลยครับ เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย แล้ว มันจะมีของเรื่องของต้นอ่อนยางนานะครับ ต้นกล้ายางนาที่เราเพิ่งปลูกใหม่นะครับ พอนะครับ เวลาใบแตกยอดขึ้นมานะครับ ก็จะมีแมลงมากิน ซึ่งผมได้ใช้น้ำขี้เถ้าผสมยาสีฟันฉีดพ่น น้องก็โตเร็วมากครับ โตเร็วมากเนื่องจากไม่มีแมลงมากินยอด แต่ก็ต้องมาประสบปัญหาเนื่องจากฝนตกตลอดทั้งวันนะครับ ประมาณ 10 วัน ซึ่งผมก็ไม่สามารถ ทำการฉีดพ่นได้นะครับ ก็เลยทำให้มันมีปัญหาเกิดขึ้นก็คือน้องนะครับ ถูกแมลงนะครับ มากัดกินยอดนะครับ กัดกินยอด ก็ทำให้น้องชะงักการเจริญเติบโตนะครับ อันนี้ก็คือสูตรของเราที่เพิ่งคิดค้นได้นะครับ เพิ่งคิดค้นได้แล้วเราก็มาลองทำแล้วปรากฏว่าได้ผลครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้ผลปุ๊บเราก็เลยจะเอามาแชร์ให้พ่อเพื่อนๆนะครับ พี่น้องได้ดูนะครับว่า เนี่ยพอเราปลูกไปแล้วเนี่ยครับเนี่ยคือต้นกล้าของเขานะครับ นี่ฮะ ดูที่ปลายยอดครับ เห็นไหมฮะปลายยอดนะครับ นี่ครับปลายยอดครับ ปลายยอดน้องโดนกัดกินไปนะครับ แต่นะครับผมก็ใช้วิธีการแก้ไขนะครับในเมื่อเขาชอบกินใบอ่อน ผมก็เลยตัดนะครับ ตัด แล้วก็เอามาวางให้เขาแบบนี้เลยครับ เป็นบุฟเฟ่เลยฮะ เป็นบุฟเฟ่ของแมลงเลยนะครับ ถ้าน้องชอบกินอันไหน ยอดไหนเชิญกินได้ตามสบายนะครับ ผมก็เอาใบอ่อนๆนะครับ ของยอดนะครับ มาให้เขากิน ผมก็มาวางไว้แบบนี้เลย ปรากฏว่านะครับ ได้ผลครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ผมมาวางไว้3 วันแล้วนะฮะ3 วันที่มันไม่เหี่ยวก็เพราะฝนมันตกตลอดนะฮะ ก็เลยทำให้ใบไม้ยังชุ่มชื้นอยู่ ผลที่เห็นก็คืออะไรครับ ยอดน้องแตกแล้วนะฮะ อันนี้ฮะ อันนี้ต้นที่เพิ่งตัดมาแล้วก็มียอดให้เขากินเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นยอดอวบใหญ่ และก็น่าจะอร่อยกว่านะครับผม นะฮะ อย่างเนี้ยครับ น้องโดนกินไปนะฮะ ตอนนี้เริ่มแตกยอดขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะตอนเริ่มปลูกนะครับ ผมระยะเนี่ยครับสูงจากดินนะครับ ประมาณ 15 เซน ตอนนี้ระยะที่ได้นะครับ นี่ผมวัดให้พ่อแม่พี่น้องดูก่อนนะครับ ระยะที่ได้ตอนนี้ครับ ต้นนี้ฮะ 40 เซนแล้วนะครับผม นี่ฮะ น้องเริ่มทยอยนะครับ ทยอยแล้วครับ แตกยอดให้เราเห็นแล้วครับนะครับ เพราะว่าเรามีใบไม้ให้เขาเลือกกินนะครับ เขากินอิ่มแล้วเขาก็จะไม่มายุ่งมารบกวนกับต้นไม้เรานะฮะ อันนี้นะครับคือใบที่โดนกินไปนะฮะนี่ฮะ ใบที่โดนแมลงกินไปนะครับ พอ3 วันนะครับ เราเอาตัวเนี้ยมาทิ้งไว้นะครับ เอาใบที่เราตัดแล้ว3 วันนะครับ มาทิ้งไว้ปรากฏว่าได้ผลดีครับ นี่ฮะแตกยอดแล้วครับอันนี้วัดนะฮะต้นนี้เกือบ50เซนครับพ่อแม่พี่น้องฮะ ความสูงของเขานะครับน้องโตเร็วมากครับ นี่ฮะ เริ่มแตกยอดเนี่ยนี่ครับ หลังจากที่โดนกินไปนะฮะเห็นไหม ยอดหายไปเลยตอนนี้น้องแตกใหม่แล้วนะครับ แตกใหม่แล้วครับตัวนี้พอเราโดนกินยอดไปเขาก็หยุดการเจริญเติบโตอยู่ที่30เซนนะฮะ ผมก็เลย เอามาล่อเลยครับมาล่อให้เขากินเดี๋ยวมาดูต้นนี้กันครับต้นนี้ก็โดนกินนะฮะแต่ว่าน้องก็แตกยอดอีกแล้วนะครับผมนี่ความสูงของน้องต้นนี้ครับ เกือบ50เซนเหมือนกันนะครับ นี่ฮะเป็นอย่างนี้ทุกต้นครับ ผมก็เลยใช้วิธีการ เอาใบมาเป็นบุฟเฟ่ให้เขารับประทานเลยแล้วแต่เขานะครับเขาจะเลือกกินอันไหนตามสบายครับ นี่ฮะ เขาถูกกินไปนะครับ นี่ฮะ ก็จะแตกยอดใหม่ให้เรานะครับผม อันนี้ก็คือเทคนิคหนึ่งนะครับซึ่งผมทดลองแล้วได้ผลจริงนะครับ ดูต้นนี้อะไรฮะต้นนี้ไม่ได้โดนรบกวนเท่าไหร่ต้นนี้เกือบ60เซนครับ50เกือบ55เซนแล้วนะครับ มันจะมีต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ นะครับ หลอกลวง ให้เขามากินนะฮะต้นนี้ก็โดนกินไปนะครับนี่ฮะ แต่ว่ายอดน้องแตกแล้วนะครับต้นนี้ความสูงอยู่ที่40เซนครับนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต้นไม้ก็โตเร็วพอสมควรครับ นี่ฮะน้องโดนกินจนใบไม่เหลือเลยครับ แล้วน้องแตกยอดให้เราเห็นแล้วครับ ต้นนี้ก็40กว่านะฮะ40กว่าเซนนะครับผม ต้นสูงๆใหญ่ๆเราก็มีเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่โดนรบกวนนะฮะ อย่างต้นนี้นะฮะก็โดนกินนะครับ เนี่ยฮะมันจะมีพวกมดพวกนี้ด้วยนะครับเนี่ยมดมากินนะครับ ต้นนี้ สูงอยู่ที่ เกือบ50เซนเห็นไหมฮะพ่อแม่พี่น้อง นะครับ ก็เลือกเอาเลยครับตามสบายนะฮะนี่ฮะต้นที่โดนรบกวนก็จะเป็นแบบนี้ฮะ แต่ว่า หลังจากที่เราทำแบบนี้เราแก้ปัญหาแบบนี้แล้วนะครับก็ ช่วยได้ครับเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะใบหงิกงอโดนแมลงรบกวนตอนนี้แตกยอด2ยอดใหม่เลยนะครับ ก็คือใช้เวลา3วันเองครับ ถ้าไม่มีอะไรรบกวนเขาจะแตกยอดให้เราเห็นนะฮะเห็นไหมฮะแตกยอดหมดแล้วนะครับ ก็ดีใจครับทำให้น้องเขาได้โตเร็วนะครับก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเนี่ยฮะที่โดนแมลงกินไปต้นนี้50กว่าเซนนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะฮะ นี่ครับ ต้นนี้เกือบ60เซนนะเห็นไหมพ่อแม่พี่น้องครับ เกือบ60เซนนะครับ ก็โดนกินเหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้แทงยอดให้เราเห็นแล้วคือทุกต้นฮะ เริ่มแทงยอดให้เราเห็นนะครับ นี่ครับแมลงตัวนี้ครับนี่ฮะ ตัวที่รบกวนเลยฮะเจ้าเขียวๆเนี่ยฮะนี่ฮะ เจ้าตัวนี้แหละครับกินใบดีมากนะครับนี่ฮะแตกยอดให้เราแล้วนะครับ ก็ สามารถ ช่วยน้องสำเร็จแล้วนะครับเห็นไหมฮะโดนกินแตกยอดให้เราเห็นแล้วครับผมตัวนี้ก็แตกแล้วนะครับ ครับ ก็ วิธีนี้ก็ยืนยันครับก็ได้ผลนะครับ ก็คือหลอกให้แมลงนะครับคือมีทางเลือกให้เขาอะครับให้เขาไปกินต้นอื่นได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะมากินแต่ยอดอ่อนใบอ่อนของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้พื้นที่ที่เห็นนี่นะครับก็คือ งานกว่าๆนะครับงานกว่าตัวนี้ผมลงต้นยางนาไปทั้งหมด122 ต้นนะฮะ122 ต้นเนี่ยนะครับ มีตายนะครับตายครับ เปอร์เซ็นต์น้อยมากครับเปอร์เซ็นต์แทบจะไม่ถึง 0.01 ครับคือตายต้นเดียวนะครับแต่ก็จะลุ้นว่าน้องเขาจะรอดหรือเปล่านะครับเพราะว่ายอดเขาเนี่ยฮะยังมีเขียวๆอยู่ยังไม่ตายซะทีเดียวก็ยังมีใบแกมเขียวอยู่ก็ต้องลุ้นนะครับว่าน้องเขาจะแบบฉบับของ บ้านสวนออนซอน Channel นะครับที่คลิปที่แล้วที่ผมทำไปนะครับ ที่แนะนำการปลูกไปอย่างถูกต้องก็คือขุดหลุมลึก30 เซนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยคอกรองพื้นก่อนนะครับแล้วก็กลบด้วยดินนะครับ แล้วก็เป็นเชื้อดอกสดลงนะครับ แล้วก็ต้นไม้นะครับต้นกล้าไม้วางค่อยๆแกะอย่าให้ถุงแตกนะครับอย่าให้เขาแตกแล้วก็ทำการกลบไม่ต้องแน่นนะครับอันนี้ก็คือผลผลิตที่ได้นะครับก็คือน้องเขาโตไวมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้พอน้องเขาเริ่มติดแล้วน้องเขาก็จะลงไปกินปุ๋ยได้เลยนะครับเขาไม่ต้องรอนะครับอันนี้ฮะดูเขาโดนกัดกินแล้วตอนนี้แตกยอดขึ้นมาใหม่แล้ว แล้วก็ตรงที่กอไผ่นะครับน่าจะเป็น เห็ดที่กินไม่ได้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันออกเยอะมากครับนี่ฮะ นี่ครับ เต็มไปหมดเลยฮะ เต็มกอไผ่หมดเลยขาวเต็มไปหมดเลย ครับช่วยติดตามเพจบ้านสวนออนซอน Channel ช่อง YouTube บ้านสวนออนซอน Channel ด้วยนะครับ หรืออยากจะให้ผมทำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับถ้ามีเวลาผมจะทำให้นะครับ จะทำให้แล้วก็จะมาไขคำตอบของพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าปลูกยางนาทำไมไม่ได้เห็ดอันนี้ผมบอกไปแล้วนะครับ ส่วนใครจะปรึกษาเพิ่มเติมนะครับโทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0806905613 นะครับปรึกษาผมได้โดยตรงครับชื่อเอกนะครับ ก็คือปรึกษาฟรีนะครับไม่เสียเงินนะครับไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับ อยากให้พี่น้องช่วยกันปลูกป่าปลูกเห็ดระโงกขายนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านสวนออนซอนด้วยนะครับสวัสดีครับ